แล้วผมนายวัฒน์อายาเลขที่9ครับ
สวัสดีครับผมนายไทยผู้กิจครับเลขที่27ครับวันนี้จะมาตรวจสอบ อันเตอร์เนเตอร์ครับ
กับไดโอด วิธีหนึ่งครับ
ครับ
วัดไดโอดก่อนเลย
ก็จะโอเคครับ
สวัสดีพี่น้อง ขั้นตอนแรกครับการตรวจการขาดวงจรของไดโอดบวกครับ โดยใช้สายบวกของโอห์มมิเตอร์จี้กับแผงระบายความร้อนของไดโอดบวกครับสายลบ ของโอห์มมิเตอร์จี้กับขั้วไดโอดบวกทีละตัวครับ เข็มของเครื่องวัดจะต้องขึ้นเกือบถึง0 โอห์มครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งเข็มไม่ขึ้นแสดงว่าตัวนั้นขาดวงจรครับ มีการขาดวงจรหนึ่งตัวครับไปที่สองต่อไปครับสองการตรวจการลัดวงจรของไดโอดบวกครับ โดยการสลับสายของเครื่องวัดให้สายลบ ของโอห์มมิเตอร์จี้กับแผงระบายความร้อนครับ ของไดโอดบวกสายบวกของโอห์มมิเตอร์จี้ที่ขั้วไดโอดทีละตัวครับ
ถ้าเจอ 80 84เกม
เข็มของเครื่องวัดจะต้องไม่ขึ้นถ้าตัวใดหนึ่งเข็มขึ้นแสดงว่าตัวนั้นลัดวงจรครับ
100 ดาวแข่งรอคนเดิม เลย เนี่ย เจอในโพสต์มาถามว่าคนนี้ใคร เปิด ใส่ไม่ใครวะ ได้84ตาคือ100 ดาวไม่ได้สาว
ไม่เกิดการลัดวงจร
ไม่เกิดการลัดวงจรครับสามครับการตรวจการขาดวงจรของไดโอดลบครับโดยใช้สายลบของโอห์มมิเตอร์ครับจี้กับแผงระบายความร้อนไดโอดลบ
เป็นไง 80 ดาว
ส่วนสายบวกจี้ที่ขั้วไดโอดลบทีละตัวเข็มของเครื่องวัดจะต้องขึ้นเกือบถึง0 โอห์มถ้าตัวใดตัวหนึ่งไม่ขึ้นเข็มไม่ขึ้นแสดงว่าตัวนั้นขาดวงจรครับ
ครับ
มีการเข้าวงจรหนึ่งตัวครับสี่ครับการตรวจการลัดวงจรของไดโอดลบครับ โดยการได้รับสายของเครื่องวัดให้สายบวกของโอห์มมิเตอร์จี้แผงระบายความร้อนของไดโอดลบ และสายลบจี้ที่ขั้วไดโอดลบทีละตัวครับเข็มของเครื่องวัดจะต้องไม่ขึ้นถ้าตัวใดตัวหนึ่งเข็มขึ้นแสดงว่าตัวนั้นลัดวงจรครับ ไม่เกิดการลัดวงจรครับ ต่อไปครับ วัดค่าความต้านทาน ของขดลวดสเตเตอร์ครับ วัดขั้วที่1ขั้วที่2ครับ1ขีดครับเท่ากับ 0.0 โอห์มครับ 0.2 โอห์มครับต่อไปครับ1กับ3ครับ1ขีดครับเท่ากับ 0.2 โอห์มครับ ไป1กับ4ครับเท่ากับ 0.2 โอห์มครับ แล้วก็วัด2กับ3ครับ1ขีดครับ 0.2 โอห์มครับ วัด2กับ4ครับ 0.2 โอห์มครับ วัด3กับ4ครับ 0.2 โอห์มครับ นี่แหละครับ
ขอบคุณครับ